นี่นะครับ น่ากินมากๆเลยนะครับ ปลาโอเนื้อแน่นๆเลย นี่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ คุณต้อยพ่อน้องต้นกล้านะครับ วันนี้ผมชวนเพื่อนๆมาทำอาหารปักษ์ใต้บ้านผมนะครับ นี่นะครับวัตถุดิบวันนี้ ปลาโอครับ และนี่ตะลิมปิงครับทุกคน ส่วนนี้ สมุนไพรต่างๆนะครับ มีพริกตะไคร้ ขมิ้นหอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียม อันนี้ทุบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวัตถุดิบเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดไฟใส่น้ำกะทิกันเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เปิดไฟ ใส่กะทิลงไป ครับ นี่นะครับใส่กะทิไปเลย เปิดไฟ ใส่สมุนไพร ขมิ้นหรือขี้มิ้นนะครับ ทางใต้เรียกว่าขี้มิ้น หอมแดงกระเทียมใส่ลงไป กะปิ เล็กน้อยนะครับ ใส่ลงไป กะปินะครับใส่ลงไป มีตะไคร้ นะครับ ใส่ลงไป เราไม่ต้องรอน้ำเดือดนะครับ ใส่ตะลิมปิงลงไป ตะลิมปิงวันนี้เดินหาที่ตลาดนะครับ วันนี้ ซื้อมาสิบบาทเยอะมากๆเลยนะครับ สงสัยใส่ไม่หมดนะครับ ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ใส่ปลาโอลงไปเลยครับ อืมใส่ปลาโอ ปลาโอซื้อมาหนึ่งตัวกิโลกรัมละแปดสิบบาทนะครับ ตัวนี้ประมาณสี่ขีด ประมาณสี่ขีดนะครับ ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ ถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ น้ำกะทิเราแห้งเราเติมน้ำกะทิได้เลยครับ เหลือไว้ สุดท้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ ขั้นตอนเราใส่ปลาโอลงไปเราไม่ต้องไปคนมันนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ น้ำแกงเริ่มเดือดเปิดฝาเลยครับ อืม หอมมากๆ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะครับ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลปี๊บ เพื่อนๆจะใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะครับ ใส่ผงชูรสหรือแป้งหวานทางใต้เรียกว่าแป้งหวานใส่ลงไปเลย เพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่นะครับใส่รสดีไปหน่อย และปรุงรสด้วยน้ำปลา ครึ่งช้อน สังเกตว่าสีของน้ำแกงเริ่มเหลืองขมิ้นแล้วนะครับ ใส่หัวกะทิลงไป นี่นะครับน่าทานมากๆเลยนะครับ ใส่ใบมะกรูด แล้วก็พริกแดงลงไปเพิ่มสีสันนะครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติกันก่อนนะครับ ตักชิมรสชาติน้ำแกงนะครับ นี่นะครับ ชิมน้ำแกงครับ อืม รสชาติโอเคแล้วครับ เพื่อนๆก็สามารถปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะครับ นี่นะครับ เมนูวันนี้ แกงกะทิ ปลาโอ กับตะลิงปิงนะครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือทางใต้เรียกว่า ต้มเตะนะครับ ทุกคนต้มเตะปลาโอ ตะลิงปิงกับทุกคน ปิดไฟไปตักเสิร์ฟกันนะครับ นี่นะครับ น่ากินมากๆเลยนะครับ ปลาโอเนื้อแน่นๆเลย นี่นะครับ สำหรับวันนี้คุณต้อยฝากคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดคอมเมนต์ กดติดตาม กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย